ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเฮ้ยแค่มาแตะข้อมือเนี่ยมันจะรู้อะไรได้ยังไงแต่แบบว่าแม่นเหมือนตาเห็นไม่คิดว่าการที่แบบจับแค่ตรงนี้จะสามารถรู้อะไรได้เยอะขนาดนี้ ค่ะชื่อมินนะคะอายุยี่สิบสองปีค่ะก็ได้แบบได้ความรู้เรื่องแบบเรื่องการดูแลสุขภาพเนาะเออคือปกติก่อนหน้านี้เราก็ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบไม่ได้สนใจเรื่องสุขภาพนิดนึงแต่พอมาตรงนี้ก็เออได้อะไรใหม่ๆใช่ก็มีตรวจแมะไปเขาก็แนะนำว่าแบบว่าเออควรปรับเวลานอนให้เร็วขึ้นเพราะว่าร่างกายเขาเรียกว่าอะไรมันร้อนดูลิ้นแล้วแบบลิ้นแดงก็ควรแบบกินผลไม้เย็นๆแบบอะไรอย่างนี้แบบแตงโมแก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นครั้งแรกเลยคือตอนแรกเราก็สงสัยว่าเฮ้ยแค่มาแตะข้อมือเนี่ยมันจะรู้อะไรได้ยังไงแต่แบบว่าเออมันมีแบบว่าแม่นเหมือนตาเห็นเขาถามว่าช่วงนี้มีตึงขามีอะไรปวดเนื้อปวดตัวไหมเออมันก็เออก็มีเหมือนแบบว่าไม่คิดว่าการที่แบบจับแค่ตรงนี้จะสามารถรู้อะไรได้เยอะขนาดนี้น่าสนใจนะคะคือจริงๆเมื่อกี้พี่หัวหน้าเขาบอกว่าเขาเคยมาใช้งานที่นี่แล้วแบบช่วงระหว่างที่ไปรอคุณท็อปถ่ายคอนเทนต์อะไรต่างๆค่ะก็คิดว่าเออก็น่าสนใจดีนะแบบว่าเป็นแพทย์แผนทางเลือกละกันเออน่าสนใจค่ะใช่
ครับชื่อเล่นชื่อกายครับดีมากครับก็ได้ความรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์ครับชอบมากครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นแล้วก็ต้องการเอ่อหมอที่สามารถที่จะแก้เส้นได้ครับเพราะว่าหามาหลายที่แล้วมันไม่หายคือเดิมทีเคยมีคุณหมอที่เขาแก้ผมได้เสร็จแล้วเขาไม่สบายป่วยไปแล้วเขาก็ไม่สามารถรักษาได้แล้วครับตอนนี้ก็เลยต้องหาหมอคนใหม่ที่เก่งพอที่รักษาได้ครับแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้โหโดนใช่เลยใช่เลยเป็นจุดที่ที่ผมเจ็บมานานแล้วแล้วก็ปีที่ผ่านมายังไงก็ไม่หายแล้วก็เอ่อยาดมหอมมาก อุดหนุนไปแล้ว
ค่ะพี่หนึ่งนะคะณชนันอารยะศิริอาภาขอขอบคุณทางปรัชญาวินเนตมากที่ให้มาร่วมงานทำให้เราได้รู้หลาย ๆ อย่างในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเอง ก็เนื้อหาส่วนใหญ่ก็โอเคนะคะ ก็ให้ความรู้ได้ดีค่ะ และคุณท็อปก็เป็นคนที่ตอบคำถามหรือว่าตั้งคำถามได้ดี แล้วก็ตรงตัวกับเราเข้าใจง่าย ส่วนคุณหมอก็อีกสามท่านก็น่ารักปรัชญาวินเนตก็เป็นแพทย์ทางเลือกที่ดีนะคะ แล้วก็ให้สุขภาพที่เราไม่ได้คิดถึงว่าเออเราจะต้องมาทำฝังเข็มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายมันดีขึ้นในเรื่องของการฝังเข็มในเรื่องของครอบแก้ว ก็เชิญชวนนะคะที่ปรัชญาวินเนตเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งค่ะให้การรักษาที่ดีค่ะ